เราผ่านกันมา 48 episode แล้ว เรารู้จักกับดนตรี jazz หลากหลายสไตล์ เราพูดชื่อนักดนตรี jazz กันไปมากมาย แต่สังเกตไหมว่านอกจากนักร้องแล้วเนี่ย มันแทบไม่มีชื่อนักดนตรี jazz ผู้หญิงโผล่มาเลย นักดนตรี jazz ผู้หญิงในประวัติศาสตร์หายไปไหนกันหมด วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับนักดนตรี jazz ผู้หญิงกันให้มากขึ้น แล้วเรามาดูกันว่ามันมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับความเท่าเทียมทางเพศในประวัติศาสตร์ดนตรี jazz หรือเปล่า สวัสดีครับแอดมิน JazzJae ครับ ก่อนเข้าเรื่องเนี่ย แอดมินขอเอาสถิติหลังบ้านจาก YouTube Channel JazzJae ช่องนี้นี่เองนะครับ เอามาให้พวกเราดูกันสักหน่อย ช่องนี้ก็สร้างมาได้ประมาณปีกว่าๆนะ ยอด sub ยอดวิวก็ทยอยทยอยโตขึ้นไป แต่ที่น่าสนใจคือนี่ครับ กลุ่มผู้คนที่เข้ามาดูคอนเทนต์ในช่องนี้ ตลอดช่วงเวลาที่ช่องนี้มีชีวิตอยู่เนี่ย เป็นผู้ชายถึง 91%และถ้านับสถิติแยกเพศนะครับ ตามที่มีคนเข้าไปดูเป็นชั่วโมงเนี่ย 95% ของชั่วโมงทั้งหมดที่ถูกชม เป็นผู้ชมผู้ชายครับ แต่ถ้าเรา scope แคบลงมาหน่อย เอาเฉพาะ 1 เดือนที่ผ่านมา ยอดวิวของช่อง JazzJae ในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ก็เป็นผู้ชายถึง 93%ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็น่าสนใจนะครับ ขนาดในยุคปัจจุบันเนี่ย เอาเฉพาะช่องนี้นะ ผู้ชายก็ยังสนใจ jazz มากกว่าผู้หญิงเป็นจำนวนมากอยู่ดี ตรงนี้ก็เป็นปัญหาที่นักประวัติศาสตร์นักวิชาการ jazz เนี่ยก็ถกเถียงกันอยู่ว่าทำไมดนตรี jazz มันถึงเป็นที่นิยมในหมู่ผู้ชายมากกว่าผู้หญิง อ่ะทีนี้เราไปเข้าเรื่องของเรานะครับ ถ้าเราลองย้อนกลับไปดูในประวัติศาสตร์ดนตรี jazz เนี่ยมีผู้หญิงที่เล่นเครื่องดนตรีบ้างไหมคำตอบมันก็แน่แหละว่ามันต้องมี แต่ถ้าเราลองย้อนกลับไปดูเนี่ยที่เราพูดถึงกันไปบ้างเนี่ยส่วนใหญ่เป็นมือเปียโนทั้งนั้นเลยครับถ้าเรายังจำกันได้ยุคนิวออร์ลีนส์จนถึงช่วงชิคาโกช่วงนิวยอร์กซิตี้ช่วงในทศวรรษที่ 1920S วง Creole Jazz Band ของโจคิงโอลิเวอร์แล้วก็วง Hot 5 Hot 7 ของหลุยส์อาร์มสตรองจะมีมือเปียโนผู้หญิงนะครับที่ชื่อว่าลิลฮาร์ดินอาร์มสตรองขยับมานิดนึงเข้ามาสู่ยุคสวิงนะครับในเมืองแคนซัสซิตี้แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยเธอก็ย้ายมาที่นิวยอร์กซิตี้มีมือเปียโนผู้หญิงอีกคนนะครับชื่อว่าแมรี่ลูวิลเลียมส์ซึ่งเธอก็เป็นนักประพันธ์เพลงด้วยกระเถิบมาอีกนิดนึงนะครับเราก็จะเจอกับนักร้องที่เล่นเปียโนด้วยอย่างซาร่าวอนแล้วก็นีน่าซิโมนซึ่งทั้งสองคนนี้เนี่ยเราก็จะรู้จักพวกเธอในฐานะของนักร้องซะมากกว่าทั้งที่ฝีมือการเล่นเปียโนของพวกเขานะครับก็ไม่ได้ด้อยเลยกระเถิบต่อมาอีกนิดนึงนะครับปลายทศวรรษที่ 1960S เนี่ยเราก็จะมีมือเปียโนหญิงอีกคนนึงชื่อว่าอลิสโคเทรนซึ่งก็เอาอีกแล้วเป็นมือเปียโนอีกแล้วแต่อลิสโคเทรนก็มีจุดเด่นอีกอันนึงนะครับเพราะว่าเธอเล่นฮาร์ปด้วยถึงตรงนี้นะครับแอดมินคิดว่ามันก็เริ่มที่จะเกิดภาพจำของผู้หญิงในวงการดนตรี jazz แล้วล่ะชื่อนักดนตรีที่โผล่มาที่เป็นผู้หญิงในดนตรี jazz เนี่ยก็มักจะเป็นนักร้องหรือไม่ก็เป็นมือเปียโน ก็เป็นจุดน่าสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ จากจุดนี้นะครับก็ต้องถามต่อไปอีกว่า แล้วนักดนตรี jazz ผู้หญิงที่ไม่ใช่นักร้อง แล้วก็ไม่ใช่นักเปียโนเนี่ยมีไหม มันก็ต้องมีแน่ๆอยู่แล้วครับ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าชีวิตพวกเธอนะครับก็จะค่อนข้างยากกว่าผู้ชาย ชีวิตนักดนตรี jazz ผู้หญิงในวงนะครับก็จะเจอกับอะไรที่ไม่ค่อยที่จะเป็นมิตรกับผู้หญิงสักเท่าไหร่ ยกตัวอย่างนะครับแอดมินอยากให้ลองอ่านข้อความนี้ของ Nat Hentoff ซึ่งเป็นนักวิจารณ์ jazz คนหนึ่งนะครับผม นี่คือสิ่งที่ Nat Hentoff นะครับเขียนลงบนปกซีดีของมือแซกที่ชื่อ Dexter Gordon ในปี 1941 ก็เขียนวิจารณ์ไปตามเรื่องอะครับคำแปลก็คือตั้งแต่เริ่มเพลง Scrabble from the Apple พละกำลังและความเป็นชายของ Dexter Gordon เนี่ยมันก็เด่นชัดมาก กับอีกอันนะครับ Marvin Freeman เขียนลงในนิตยสาร Downbeat ในปีเดียวกันครับ jazz ที่ดีคือความเป็นชายอย่างรุนแรง สังเกตเห็นอะไรไหมล่ะครับสองอันนี้ก็เป็นแค่ 2 ตัวอย่างเล็กๆนะครับ มันยังมีอันอื่นอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ลองนึกดูว่าเราเป็นผู้หญิงนะครับ แล้วก็เจอกับคำคอมเมนต์ประมาณนี้ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังมีโผล่มาให้เห็นบ้างนะครับ บางทีคนเขียนคนพูดเนี่ยก็จะเผลอชินกับคำวิจารณ์ที่มันค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางผู้ชายมากกว่า ยกตัวอย่างคอมเมนต์ประมาณว่า plays with your balls หรือแปลเป็นไทยว่าเล่นให้เหมือนคนมีกะหน่อย ซึ่งจุดนี้ก็แน่นอนว่าไม่เป็นมิตรกับเพศหญิงอย่างจริงจังเลย แล้วก็ไม่เป็นมิตรกับความหลากหลายทางเพศแบบอื่นด้วยนะครับ นอกจากคำคอมเมนต์พวกนี้ก็ยังมีการตีตราอื่นๆอีกนะครับ เกี่ยวกับร่างกายของผู้หญิง ว่าผู้หญิงเนี่ยมีร่างกายที่อ่อนแอเกินไป เล่น jazz ไม่ไหวหรอก หรือจะเป็นแบบเธอเป็นผู้หญิงเธอปอดเล็ก เธอไม่สามารถเล่นเครื่องเป่าได้บาริโทนแซกโซโฟนหรอ ทรอมโบนหรอ โอ้อย่าไปเล่นเลยเอาไว้ให้ผู้ชายเขาเล่นเถอะ อันนี้ก็จะเป็นการตีตราไปเลยนะครับว่าผู้หญิงเนี่ยไม่สามารถเล่นเครื่องดนตรีเหล่านี้ได้ เก็บไว้ให้ผู้ชายเล่นดีกว่า ผู้หญิงไปเล่นเปียโนดีกว่า ซึ่งมันก็ไม่เป็นธรรมกับเหล่าเพศหญิงนะครับ แล้วก็คนที่มาตัดสินเหล่านี้เนี่ยก็มักจะเป็นเพศชาย ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงลัทธิความที่ชายเป็นใหญ่อยู่ในวงการ jazz ครับ ปัญหาที่กล่าวมาเหล่านี้นะครับก็เกิดขึ้นในวงการนักดนตรีอาชีพในประวัติศาสตร์ แล้วก็เกิดขึ้นในวงการการศึกษา jazz ด้วย แต่ในปัจจุบันนะครับมันก็มีสถานการณ์ที่ดีขึ้นในช่วง 20-30 ปีที่ผ่านมา นักวิชาการนักการศึกษา jazz ก็รับรู้ปัญหานี้มากขึ้น แล้วมันก็เริ่มเกิดเทรนด์ที่ชื่อว่า Women in Jazz ขึ้นมา เพื่อที่จะย้อนกลับไปมองว่าเรามีนักดนตรี jazz เจ๋งๆ อยู่ในประวัติศาสตร์บ้างไหม ซึ่งวันนี้แอดมินก็คัดมาให้จำนวนหนึ่งนะครับ เราจะไปเริ่มที่คนแรกกันเลย คนนี้เป็นมือทรัมเป็ตและเป็นมือทรัมเป็ต jazz หญิงคนแรกนะครับที่ได้อัดเสียง เธอชื่อว่า Dolly Jones Dolly Jones นะครับได้อัดเสียงครั้งแรกในปี 1926 เป็นเพลงแนว New Orleans Jazz โดยอัดกับวง Albert Wynn's Gut Bucket 5 เพลงที่อัดก็คือ That Creole Band ซึ่ง track นี้นะครับก็เป็นหลักฐานสำคัญเลยว่าในสมัยทศวรรษที่ 1920S เนี่ย นอกจากมือเปียโนหญิงอย่างลิวฮาร์ดินอาร์มสตรองแล้ว ก็ยังมีมือทรัมเป็ตหญิงด้วย ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยในสไตล์ New Orleans เนี่ยทรัมเป็ตถือว่าเป็นเครื่องดนตรีที่สำคัญมากนะครับ เป็นตัวนำเป็นตัว lead เล่นทำนองหลักเด่นสุดๆไปเลย ก็เป็นหลักฐานว่าผู้หญิงสามารถเล่นเครื่องดนตรีนำเป็นตัวหลักของวงได้นะครับ อย่างกรณีของ Dolly Jones Dolly Jones ก็มีผลงานต่อไปเรื่อยๆนะครับ ยุคสวิงเธอก็มีผลงานอยู่เช่นเดียวกัน ในปี 1938 นะครับ จะมีเพลงที่ชื่อว่า Swing ที่ Dolly Jones เนี่ยอัด แล้วก็มีการเซตฉากนะครับ เป็นซีนหนึ่งในภาพยนตร์ด้วย ซึ่งในซีนเนี่ยเธอก็จะเป็นโซโล่ทรัมเป็ตนะครับอยู่ท่ามกลางวงผู้ชาย แล้วก็มีผู้ชายมายืนมุงดูนะครับผม ซึ่งภาพที่ออกมาเนี่ยก็โอเคเลยทีเดียว สภาพคนที่มาดูนะครับก็คือเหมือนกับว่ามาฟังเพลงจริง ๆ มันไม่ได้มีสัญญาทางเพศใดๆ production ของวิดีโอนั้นนะครับมันก็คือการ treat Dolly Jones ว่าเป็นมือทรัมเป็ต jazz คนหนึ่งที่เล่นอยู่ในวงแล้วมีคนมาดูก็เท่านั้นเอง ดอลลี่นะครับนอกจากเล่นแล้วเธอยังสอนอีกด้วย เธอมีลูกศิษย์คนหนึ่งนะครับที่โดดเด่นมากๆเลย คนนี้ชื่อว่า Valaida Snow Valaida Snow ก็เล่นเครื่องดนตรีได้หลากหลายมากนะครับ แต่ว่าเครื่องหลักของเธอจริงๆเนี่ยก็คือทรัมเป็ตแล้วก็ร้องเพลงด้วย เธอมีไอดอลนะครับคือหลุยส์อาร์มสตรองลองฟังเพลง You Are Driving Me Crazy ในปี 1940 หลังจากที่เธอร้องทำนองหลักจบนะครับ คอรัสถัดไปเนี่ย เธอก็จะเริ่มร้องนะครับ ปนกับ scat ปนกับ improvise เล็กๆ มีการใช้เสียงคำรามนะครับ ในแบบที่หลุยส์อาร์มสตรองทำเลย ลักษณะจังหวะแล้วก็การ scat นะครับ ก็เรียกได้ว่าเจ๋งเลยล่ะ แล้วตอนท้ายเพลงเนี่ยสโนว์ก็ยังได้โชว์การโซโล่ทรัมเป็ตอีกด้วย เราก็จะสามารถได้ยินแรงบันดาลใจที่เธอได้รับมาจากหลุยส์อาร์มสตรองกันด้วยแหละ ในช่วงทศวรรษที่ 1930S แล้วก็ 1940S นะครับ ครอบคลุมยุคสวิงแล้วก็ยุคบีบอปเนี่ย มันก็เกิดกระแสหนึ่งขึ้นมาครับ กระแสที่ว่านี้ก็คือวงบิ๊กแบนด์หญิงล้วน หลายวงก็อยู่ยาวๆไปนะครับ 5 ปี 10 ปี ยกตัวอย่างเช่นนะครับ วง Melodias วงนี้เป็นวงบิ๊กแบนด์หญิงล้วนวงแรกที่ได้อัดเสียงด้วยนะครับ วง Harlem Playgirls วงนี้ก็เกิดขึ้นมาไล่ๆกันกับวง Melodia เลย แล้วสมาชิกของวง Harlem Playgirls นะครับ เดี๋ยวก็จะมีหลายคนเนี่ยย้ายออกไปสู่อีกวงหนึ่งซึ่งเป็นวงใหม่ ชื่อว่า International Sweethearts of Rhythm วงนี้นะครับอยู่ยาวตั้งแต่ 1939 ถึง 1949 เลยล่ะ อีกวงหนึ่งนะครับเป็นวงของนักเรียบเรียงมือกีตาร์มือทรอมโบนที่เป็นผู้ชายครับ แต่ว่าเขาทำวงหญิงล้วน วงนี้คือวง Eddie Durham's All Star Girl Orchestra และอีกหนึ่งวงที่โดดเด่นไม่แพ้กันนะครับ Darlings of Rhythm วงนี้นอกจากจะเป็นวงหญิงล้วนแล้ว ยังเป็นวงคนดำล้วนด้วยครับ ฝีมือของวงหญิงล้วนเหล่านี้นะครับไม่ธรรมดา แต่มันก็เกิดข้อกังขาขึ้นมาครับว่าที่วงเหล่านี้ประสบความสำเร็จเนี่ยมันเป็นเพราะ trick ทางการตลาด เพราะว่านี่เป็นวงหญิงล้วนไง มันเลยโดดเด่นขึ้นมา มันมีกิมมิคความพิเศษว่าเนี่ยผู้หญิงทั้งนั้นเลย มันเลยขายได้หรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละครับ พอเล่นดีจริง ผู้คนยอมรับจริง มันก็จะเกิดคำชมประมาณว่า โอ้โห เล่นดีมากเลย เล่นเก่งมากเลย เนี่ยเล่นอย่างกับวงผู้ชายล้วนแน่ มันก็โดนเหยียดเพศอยู่ดีครับ เฮ้ย ก็เป็นที่น่าหนักใจนะครับ ไปที่คนหนึ่งกันบ้างครับ คราวนี้นะครับเป็นมือทรอมโบนที่เรียบเรียงด้วยแล้วก็ประพันธ์เพลงด้วย เธอคนนี้ชื่อว่าเมลบาลิสตัน ลิสตันนะครับก็อยู่ในวงการมาตั้งแต่ 40S นะครับ ลากยาวถึง 50S 60S เธอได้เล่นกับวงในตำนานนะครับ อย่างเช่น Dizzy Gillespie Orchestra Count Basie Orchestra ในช่วงที่ยังเป็น First Testament Band อยู่นะ Jimmy Smith Art Blakey แต่เธอไม่ได้อยู่กับ The Jazz Messenger นะ แค่ไปเล่นกับ Art Blakey เฉยๆ แล้วก็วง Quincy Jones Big Band ก็เป็นมือทรอมโบนที่ฝีมือไม่ธรรมดานะครับ เรามีคลิปจากคอนเสิร์ตในปี 1960 ที่เธอได้โซโล่หน้าวงของ Quincy Jones ด้วย ในส่วนของการเป็นนักเรียบเรียงและก็นักแต่งเพลงเนี่ยผลงานในช่วงต้นๆของเธอนะครับ เธอไม่สามารถเอาชื่อของเธอนะครับไปแปะไว้ข้างชื่อเพลงว่าเป็นนักประพันธ์หรือนักเรียบเรียงได้ เนื่องจากชื่อเธอเป็นชื่อผู้หญิง ก็เป็นปัญหาการกดทับทางเพศอีกแล้วครับ แต่สุดท้ายนะครับสถานการณ์ก็ดีขึ้น เธอสามารถแปะชื่อเธอไว้เป็นนักประพันธ์ได้ในที่สุด ผลงานการประพันธ์เพลงนะครับการเรียบเรียงของเธอที่น่าสนใจก็ยกตัวอย่างเช่น Annie's Dance ที่เธอแต่งให้วง Dizzy Gillespie เล่นนะครับจากอัลบั้ม Dizzy in Greece ในปี 1957 ทีนี้ในส่วนที่เธอนะครับทำอัลบั้มเองเป็นหัวหน้าวงเอง lead วงเองเนี่ยก็มีอยู่เช่นเดียวกัน อัลบั้มนั้นนะครับโผล่มาในปี 1959 ภายใต้ชื่อว่า Melba Liston and Her Bones ความเจ๋งของอัลบั้มนี้นะครับมันก็เป็นสไตล์ hard bop แต่ว่าเครื่องเป่าเนี่ยเป็นทรอมโบนล้วนๆเลยครับแบบทรอมโบน 4-5 ตัวเล่นด้วยกัน แล้วเมลบ้าเนี่ยก็จะเป็นคนเรียบเรียงแล้วก็ประพันธ์ในบางเพลงด้วย ชาวทรอมโบนนะครับพลาดไม่ได้เลยกับอัลบั้มนี้ โดยเฉพาะถ้าสนใจการเรียบเรียงเสียงประสานสำหรับทรอมโบนหลายๆตัว ส่วนมือทรอมโบนในอัลบั้มนี้นะครับก็ตัวจี๊ดทั้งนั้นเลย นอกจากเมลบ้าลิสตันแล้วเนี่ยก็ยังมีสไลด์แฮมตันซึ่งบาง track เนี่ยเขาจะเล่นทูบาด้วยออลเกรย์เบนนี่กรีนเบนนี่พาวแฟรงค์ลีฮักจิมมี่คลีฟแลนด์เมลบาลิสตันนะครับก็เป็นชาว jazz ผู้หญิงที่เล่นเครื่องดนตรีที่เจ๋งมากคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ครับ แต่ว่าเธอเนี่ยถูกมองข้ามไป แล้วเธอเนี่ยก็ไม่ได้รับโอกาสในการทำอัลบั้มทำการอัดเสียงเท่าๆกับนักดนตรี jazz ผู้ชายคนอื่นๆครับ ทีนี้แอดมินอยากพูดถึงอีกวงหนึ่งครับ Art Blakey and the Jazz Messengers วงนี้เราพูดถึงกันไปแล้วนะครับ มี episode ที่เราเล่าไปแล้วด้วย ก็เป็นวง hard bop ในตำนานนะครับ แล้วก็มีชีวิตอยู่ยาวนานมาก ตั้งแต่ปี 1954 จนถึงปี 1990 ก็ยาวนะ 36 ปีโดยประมาณ วงนี้ก็มีสมาชิกเปลี่ยนผ่านเข้ามามากมายเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่เชื่อไหมครับว่ามีผู้หญิงแค่คนเดียว เธอคนนี้คือมือเปียโนนะครับ ชื่อว่าโจแอน แบร็กคีน เราสามารถฟังเธอได้ในอัลบั้ม Jazz Messenger 70 ในปี 1970 นักดนตรี jazz ผู้หญิงเจ๋งๆ คนอื่นๆ ในประวัติศาสตร์ jazz ก็ยังมีอีกมากมายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Billy Rogers มือทรัมเป็ตที่เคยเล่นให้กับวง Woody Herman ในช่วงทศวรรษที่ 1940s Viola Smith มือกลอง Clara Bley มือเปียโน Mary Osborne มือกีตาร์ แล้วพอเข้ายุคใหม่ๆนะครับ ก็เถิบขึ้นมาในสู่ยุคปัจจุบันมากขึ้นเนี่ย ก็จะมีนักดนตรี jazz ผู้หญิงโผล่ขึ้นมาให้เห็นมากขึ้นครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ Regina Carter ที่เล่นไวโอลิน Tanya Darby ที่ทรัมเป็ต แล้วก็ Esperanza Spalding ที่เล่นเบส แล้วก็ร้องด้วย แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าทางด้านวงการศึกษาเองก็มีการผลักดันให้มีผู้หญิงเล่น jazz มากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นนะครับ Jazz Education Network สมาคมการศึกษา jazz ในอเมริกาเนี่ยเขาก็ทำโครงการ Sisters in Jazz เพื่อส่งเสริมนักดนตรี jazz ผู้หญิงนะครับ แล้วก็มีการออดิชั่นกันมาเป็นวง เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักดนตรี jazz ผู้หญิงรุ่นเด็กๆ รุ่นใหม่ๆ ที่กำลังเกิดขึ้นมา หรือจะเป็นทางนิตยสาร jazz ในตำนานอย่าง Downbeat ก็มีการนำรูปนักดนตรี jazz ผู้หญิงนะครับขึ้นปกมากขึ้น แล้วก็มีผู้หญิงเนี่ยโผล่ขึ้นมาในคอนเทนต์ในเล่มมากขึ้น อย่างล่าสุดนะครับมีวง jazz combo เกิดขึ้นมาใหม่นะครับเป็นวงรวมดาวนักดนตรี jazz ผู้หญิงเจ๋งๆทั้งนั้นเลย ชื่อวงว่า Artemis วงนี้ทั้งวงนะครับก็ได้ขึ้นปกนิตยสาร Downbeat แบบทั้งวงเช่นเดียวกัน สมาชิกในวงนี้นะครับก็จี๊ดๆทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็น Renee Rosnes ที่เปียโน Anat Cohen ที่คลาริเนต Melissa Aldana ที่เทนเนอร์แซกโซโฟน Ingrid Jensen ทรัมเป็ต Noriko Ueda ที่เบส Allison Miller ที่กลอง และนักร้องนะครับ Cecile McLorin Salvant ก็เป็นวง combo หญิงล้วนในปัจจุบันที่น่าสนใจอีกวงหนึ่งครับนักดนตรีนักประพันธ์นักเรียบเรียง jazz ผู้หญิงนะครับก็ยังมีอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วแต่ละคนเนี่ยก็เก่งๆทั้งนั้น เพราะฉะนั้นนะครับการที่จะมาเล่น jazz เนี่ยมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผู้ชาย เพศไหนก็เล่นได้ แล้วเราก็ควรจะให้โอกาสนักดนตรี jazz ทุกคนนะครับโดยที่ไม่สนใจว่าเขาเป็นเพศอะไรหรือเขาสีผิวอะไร หรือเขานับถือศาสนาอะไร หรือเขาเป็นคนชนชาติอะไร เราควรจะต้อนรับทุกคนนะครับผม หวังว่าเราจะรู้จักกับนักดนตรี jazz ผู้หญิงชื่อใหม่ๆ มากขึ้น แล้วเราก็ได้รับรู้เกี่ยวกับสถานการณ์สิ่งแวดล้อมที่ไม่โอเคต่อผู้หญิงในวงการ jazz ในสมัยก่อน แล้วก็จะไม่ทำให้มันเกิดขึ้นอีกในยุคปัจจุบัน เอาล่ะ ฟังกันจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกด thumb up คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับผม เราก็สามารถเข้าไปสนับสนุนกันตรงได้ที่ patreon.com/jazzjae ครับ วันนี้นะครับแอดมินก็ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ บ๊ายบายครับ